คณะรัฐมนตรีนะคะอนุมัติงบ 800 ล้านค่ะ Upskill Reskill นะคะทักษะดิจิทัลร้านค้าคนละครึ่งพลัส 400,000 ร้านค้ารับเงิน 20% จากยอดขายสูงสุด 2,000 บาทจ่าย 25 ธันวาคม 2568 ค่ะ คณะรัฐมนตรีนะคะมีมติเห็นชอบโครงการพัฒนาความรู้ทักษะ หรือเรียนรู้ทักษะใหม่ค่ะสำหรับร้านค้าที่เข้าร่วมโครงการคนละครึ่งพลัสและอนุมัติงบประมาณรายจ่ายประจำปีงบประมาณ 2569 งบกลาง รายการเงินสำรองจ่ายเพื่อกรณีฉุกเฉินหรือจำเป็นจำนวน 800 ล้านบาท เพื่อจูงใจให้ร้านค้าในโครงการคนละครึ่งพลัสได้เข้าถึงการ Upskill Reskill อย่างเป็นรูปธรรมโดยเร็วค่ะ ทั้งการเข้าร่วมเป็นร้านค้าบน Food Delivery Platform และก็อบรมออนไลน์ของธนาคารออมสิน และการอบรมออนไลน์ของกรมพัฒนาธุรกิจการค้า ซึ่งจะได้ความรู้การขายออนไลน์ การตลาด การเงิน และการจัดทำบัญชีรายรับรายจ่ายจำนวน 400,000 ร้านค้า โดยร้านค้านะคะสามารถเลือกเข้าร่วมการ Upskill หรือ Reskill ระหว่างวันที่ 19 พฤศจิกายน จนถึง 19 ธันวาคม 2568 อย่างใดอย่างหนึ่งหรือหลายอย่างค่ะ เมื่อร้านค้า Upskill หรือ Reskill สำเร็จแล้วนะคะ ก็จะได้รับเงินสนับสนุนจากรัฐ20%ของยอดขาย สูงสุดไม่เกิน 2,000 บาทต่อร้านค้า ในวันที่ 25 ธันวาคม 2568 โดยกระทรวงการคลังจะประกาศผลร้านค้าที่ได้รับสิทธิ์ในวันที่ 23 ธันวาคม 2568 ผ่านข้อความนะคะบนแอปพลิเคชันถุงเงิน และข้อความ SMS และกรมบัญชีกลางค่ะ ก็จะโอนเงินสนับสนุนให้แก่ร้านค้าผ่านบัญชีธนาคารกรุงไทยจำกัดมหาชน ที่ผูกกับแอปพลิเคชันถุงเงินในวันที่ 25 ธันวาคม 2568 ค่ะ